สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ได้หัวปลีมาสามหัวพี่น้อง หัวใหญ่ๆ จากบ้านยายติ๋ว ก็คือข้อยกลับบ้านเนาะ ข้อยก็คิดอยากอันนั้นแหม หมกหมูใส่ปลี ข้อยก็เลยบอกแม่ข้อยไปขอ ขั้นแรกเฮาก็สิมาเตรียมน้ำไว้ถ้าแช่หัวปลีของเฮาเนาะพี่น้อง เพราะมันดำไว ก็สิใส่เกลือกับบีบบักนาวลงไปพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิเอาหม่องแก่มันออกเนาะ เฮาก็สิเหลือแต่หม่องอ่อนๆ มื้อนี้ข้อยสิเฮ็ดสองหัวก่อนเนาะ อีกหัวหนึ่งข้อยสิเหลือไว้ก่อน นี่ล่ะพี่น้อง คันเอาหม่องแก่มันออกแล้วมันก็สิสีขาวจั๊วะจั่งซี้ล่ะเนาะ พอปาดแล้วพี่น้อง เฮาต้องฟ้าวเอามาแช่น้ำเกลือกับบักนาวของเฮาเด้ บ่ซั้นมันสิดำคักจ้า นี่นะพี่น้อง ก็สิได้ประมาณนี้จ้า แล้วข้อยก็สิเอาตรง มันเอิ้นว่าอิหยัง คืออันที่เป็นคือจั่งกล้วยแหม หม่องแก่ๆ นั่น <laughs> จักมันเอิ้นว่าหยังพี่น้อง อันที่มันสิเป็นหน่วยกล้วยต่อไปนะ นี่ๆๆ ข้อยก็สิเอาออกเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเหลือไว้แต่ส่วนอ่อนๆ จ้า อันนี้ก็ฝากผู้ชายซื้อหมูสามชั้นมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมาหมกใส่ปลี ข้อยก็สิบ่หั่นชิ้นใหญ่เด้พี่น้อง สิหั่นชิ้นน้อยๆ เนาะ เวลาหย่ำไปนำกันน่ะมันจั่งสิแบบบ่ได้ว่าเป็นตอนกะด้อนะ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดแซ่บๆ เลยพี่น้อง ให้มันสมอยาก อันนี้ก็สิซอยตะไคร้ไว้ถ้าตำพี่น้อง บัดนี้หลังจากปลีเฮาแช่น้ำไว้แล้ว เฮาก็มาปาดออกเนาะ นี่ๆ ปาดจั่งซี้เลยเด้อ บางคนก็เฮ็ดบ่คือกันพี่น้อง แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะ ข้อยว่าเฮ็ดจั่งซี้มันก็แซ่บ ขอสารภาพเลยเด้อว่านี่เป็นการเฮ็ดหมกหมูใส่ปลีครั้งแรกของข้อย <laughs> มาเบิ่งวิธีไปพร้อมกันเลยเด้อพี่น้อง ขั้นแรกเนาะ ข้อยก็สิเอาตะไคร้กับบักพริกกับหัวหอมแดงไปตำเนาะ ตำให้มันแหลกประมาณนี้เด้อพี่น้อง หัวหอมแดงข้อยเหลือสองหัวเนาะ ก็เลยได้ส่ำนี้ล่ะจ้า บาดนี้เฮาก็สิมาทำการปรุงหมกของเฮาจ้า ใส่หมูลงไปเนาะ แล้วก็สิใส่ตะไคร้ที่ตำของเฮาลงไป แล้วก็สิใส่ปลีเลยเด้อ ก็คือว่าข้อยบ่กินเผ็ดเนาะ ข้อยก็สิซอยบักพริกใส่ประดับซื่อๆ เด้อพี่น้อง คันไผกินเผ็ดก็ตำให้มันแหลกเด้อ ผักอีตู่ข้อยบ่มีเนาะ ข้อยก็สิใส่ใบบักกูดก็ได้คือกันเด้อจ้า ส่วนการปรุงรสของข้อยเนาะ ก็สิใส่เกลือ ปลาแดก ผงนัว น้ำตาล น้ำปลา แล้วก็รสดีนำเด้อ บ่รู้เนาะว่าหมกผู้อื่นนี่เขาเจ้าสิใส่ข้าวคั่วบ่เนาะ แต่ว่าข้อยคิดว่ามันต้องใส่ ข้อยก็เลยใส่ <laughs> บาดนี้ก่อนที่เฮาสิไปห่อหมกพี่น้อง เฮาก็มาส่ายข้าวก่อนเนาะ เกือบไหม้หม้ออีกแล้วจ้ารอบนี้บอกเลยว่ากินข้าวกับหมกอันนี้นะ
ข้อย
เกือบเบิดกระติบเลยนี่พี่น้อง บ่ได้เว้า บาดนี้ข้อยก็สิมาห่อหมกเด้อพี่น้อง ข้อยบอกเลยว่าวิชาห่อหมกข้อยนี่ติดลบ มี 100 ข้อยให้ลบ 1000 เลยมัน <laughs> ก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้อง บ่ต้องเอาความสวยงามดอก ว่าแต่มันอยู่เนาะ ว่าแต่มันบ่เหี่ย เฮ็ดกินเองมีแต่หมกใหญ่ๆ จ้า ได้ส่ำนี้ล่ะ ระหว่างที่ข้อยห่อหมกเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยก็ไปค้างน้ำไว้เด้อพี่น้อง พอห่อหมกแล้วน้ำเฮาก็เดือดพอดี บาดนี้เฮาก็สิเอามานึ่งได้เลยจ้า นึ่งประมาณ 20-30 นาทีเด้อพี่น้อง เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกพี่น้อง แล้วล่ะจ้า หอมหอม อยากสิบอกหอมอีหลี อยากให้ได้กินนำเด้เนาะ เสร็จแล้วจ้า หมกหมูใส่ปลีของเรา บาดนี้ก็ถึงเวลาของความสุขแล้วพี่น้อง บัดนี้ข้าวเกือบเบิดกระติบ กินเพลินแฮงพี่น้อง สมอยากคักจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกัน อันข้างๆ ข้อยก็คือหมกปลานิลที่ข้อยหมกไว้ประมาณ 3 มื้อที่แล้วพี่น้อง ก็เอามาอุ่นกินได้คือเก่า แซ่บแฮงพี่น้อง อยากสิบอกว่ามันนัว มันกลมกล่อม โอ้ย แซ่บ ไผเบิ่งแล้วอยากกินก็ไปลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เมนูนี้สุดยอดอีหลี ปกติแล้วนี่ข้อยสิบ่เฮ็ดกินเด้ ข้อยสิมักกินหยวกมากกว่า พอมากินที่เจ้าของเฮ็ดน่ะพี่น้อง มันบ่ได้แข็งเด้ เวลาซื้ออยู่ตลาดน่ะพี่น้อง มันเป็นหมกแข็งๆ แหม หมกหมูใส่ปลี ว่าอันนี้หวานฉ่ำ คือจั่งใส่หยวกนี่ล่ะพี่น้อง สงสัยว่าเฮาเอาอ่อนๆ พอเฮ็ดกินเองกลายเป็นว่าแซ่บแฮงพี่น้อง กินเบิดสามหมกจ้า นี่ข้อยก็สิเอามาอุ่นกินอีก เฮ็ดบ่ยากอย่างที่คิดเด้พี่น้อง ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อ เดี๋ยวมื้อนี้ข้อยสิไปแล้วเด้อพี่น้อง ข้อยสิไปเฮ็ดกับข้าวแล้วจ้า พี่น้องได้หยังกินแลงเนาะ ไปละจ้ามื้อนี้ บายบาย